สวัสดีรอบดึกครับพี่น้องครับนะครับพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งครับในช่วงค่ำคืนของวันที่ 11 ครับ ใส่เข้ามาเช้าเลยเด้อพี่น้องครับเช้าของวันที่ 11 แล้วนะครับ 11 กันยายน 2526 อันนี้เป็นวันจันทร์ครับ นับหนึ่งของวันจันทร์ครับก็คือ 0:02 น.ครับพี่น้องตามนี้เนาะนะครับ มื้อนี้ทางแอดมินก็ที่มา เบิ่งนะครับเบิ่งแล้วก็ พยากรณ์อากาศนะครับตามแอปของ windy.com นะพี่น้องครับ windy.com นะครับ ผู้ใดท่านได้มีก็สามารถ ดาวน์โหลดได้เด้อพี่น้องครับมันมีในมือถือพร้อมเลยครับ หรือบางคนอาจสิเบิ่งในเดสก์ท็อปครับ PC Desktop แบบนี้ก็ได้ครับพี่น้องอันนี้ผมเบิ่งอยู่ใน PC เด้อพี่น้องเดสก์ท็อปแบบตั้งโต๊ะนะครับพี่น้องครับ เขาก็สามารถที่จะเข้าไปใน พิมพ์ไปเลยครับพี่น้องครับว่า windy.com นะครับปกติขึ้นแบบนี้แหละนะครับที่ใส่แบบพรีเมียมแบบแอดมินหรือว่าที่ใส่แบบ เบิ่งทั่วไปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วแต่ผู้ถนัด ครับพี่น้องครับ เอาโอเคครับมื้อนี้ เฮามาเบิ่งกันเลยว่า มีแบบใดแน่นะครับลมพายุ ลมแห้งลมคอยโอกาสเกิดฝนนะครับ ลมหมุนลมอย่างนี้นี่จังซี่พี่น้องครับมันมีลม หมุนอยู่ทาง ทะเลของแปซิฟิกเห็นว่าพี่น้องครับมันสิเป็นลมหมุนแบบนี้นะครับมีฝนกับเฮาบ่ อันนี้ก็บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องอีกตัวนึงนะครับอีกลมตัวนึงที่อยู่ ทาง นี่ครับทาง ทะเลตัวนี้ครับที่มันพัดเห็นบ่ครับ มันที่พัดเข้ามาทางฝั่งของประเทศจีนที่ติดกับทางเวียดนามนะครับพี่น้องครับเนาะ เวียดนามก็ติดกับผู้ใดครับติดกับลาวครับ ซึ่งมันก็ อันนี้ก็ได้ตีวนเนาะพี่น้องครับอันนี้ก็อยู่ทางกลางทะเลพุ่นนี้ ส่วนทางทะเลมหาสมุทรทางอินเดียล่ะพี่น้องครับ มีคือกันครับพี่น้องครับเนาะ มีลักษณะของลม ที่แห้งคอยก็ต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาเบิ่งความแห้งของลมบัดนี้แต่ละหม่องสีแดงจังซี่เนี่ย7จังซี่คักเลยพี่น้องครับแห้งคักนะครับซึ่งมันก็บ่แม่นโซนเฮานี่เฮาอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ประเทศไทยอยู่นี่ครับอันนี้ก็ที่อยู่ทางอินเดียเนาะแห้ง7ครับพี่น้องครับตรงนี้6ว่าส่งสีนั้นแล้วทางอันทะเลทางพีนะครับยังแห้งกว่าเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาเบิ่งจังไดครับฝนฟ้านะครับ แอดมินเขาจะรวบรัดตัดตอนนะครับ มาเลยนะครับเพราะว่าคลิป การเบิ่งย้อนหลังมันก็ สามารถวิเคราะห์ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันอาจจะเสียเวลาสำหรับบางท่านที่อยากรู้ว่าฝนเป็นจังไดมาจังไดพี่น้องครับสิตกบ่มื้อนี้ มื้ออื่นสิตกบ่จังตอนนี้ครับกำลังตกพอลิ่นๆนี่ครับอยู่ทางหม่องแอดมินที่อยู่เนาะพี่น้องก็คือขอนแก่นนะครับขอนแก่นก็บ่ได้ตกแต่ละเขตก็ตกบ่เท่ากันเด้พี่น้องครับ บ่แม่นว่าขึ้นชื่อว่าขอนแก่นโคราช เลยนะครับหรือว่าบุรีรัมย์ นครพนมจังซี่ บ่แม่นว่าบอกถึงปุ๊บมันสิตกเท่ากันหมดเด้พี่น้องแต่ละเขตก็ตกบ่เท่ากันแม้ข้ามถนนไปข้ามฝั่งไปนี่จังซี่พี่น้องครับหม้องนึงตกหม้องนึงยังบ่ตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเบิ่งนะครับการวิเคราะห์ก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อคัน ผู้ใดคิด คาดหวังว่ามันสิได้ฝนหรือว่าคาดหวังว่ามันสิตกกับบ่ตกคาดหวังว่าสิบ่ตกเอาตกจ้อยจังซี่ก็มีพี่น้องครับ แต่ว่ามันก็เป็นพ่อเป็นไกด์ไลน์ให้ได้เนาะนะครับ เอาพี่น้องครับเบิ่งไปนำกันนะครับแอดมินขออนุญาตตัดตัวเลขออกก่อนมันสิไล่ตาพี่น้องครับตอนนี้ขณะนี้อยู่ที่เที่ยงคืนวันที่11ครับคือเช้าใหม่ของวันจันทร์นะครับน้อง โดยทั่วไปแอดมินที่เบิ่งอยู่ประมาณสัก3มื้อเลยพี่น้อง11 12 13นะครับ เบิ่งทีน้อยก็คือช่วงที่มีฝนตกแบบนี้แหละนะครับแอดมินก็สิเบิ่งทีน้อยทุกมื้อทุกมื้อครับแต่บางครั้งแอดมินอาจจะเว้นช่วงไปถ้าท้องฟ้ามันโปร่งปกติเนาะบ่มีหยังที่บ่ต้องมาบอกกันครับแอดมินก็บ่ได้ เฮ็ดแอปเฮ็ดคลิปออกมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็ เพื่อจังไดหลายคนอาจสิ อยากถาเบิ่งนะหรือถาฟังว่ามันเป็นจังไดเพราะว่ามัน อยู่กับโซนเจ้าของสิมีโอกาสตกบ่พี่น้องครับ ไปกันเลยพี่น้องครับตอนนี้นะครับ ล่มนะครับมองแอดมินอยู่นะครับปักหมุดจังน้อยบ่พี่น้องปักหมุดจังน้อยเนาะเบิ่งพื้นที่เนาะมื้อนี้เป็นวันจันทร์นะครับขออนุญาตปักหมุดที่ขอนแก่นเด้อพี่น้อง ขอนแก่นครับมาก่อนเนาะขอนแก่นถ้านับมื้อนี้วันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยเห็นบ่พี่น้องครับมีโอกาสฝนตกในช่วงใดพี่น้องครับตีนึงเขาบอกว่า 3.4 พี่น้องมองในเขตขอนแก่นนี่พี่น้อง 3.4 นี่แมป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 อยู่นี่ครับแล้วก็มองแอดมินอยู่เดี๋ยวแอดมินปักให้เบิ่งกันเลยครับโซนที่แอดมินอยู่ก็ อยู่ในโซน นี่ครับทางดอนม่งพี่น้องครับ มันเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างดอนม่งบ้านฝางครับพี่น้องครับแอดมินขออนุญาตปักหมุดตรงนี้เนาะถ้าปักหมุดตรงนี้เห็นบ่พี่น้องครับที่มีฝนในช่วงตีหนึ่งอยู่ประมาณ5ครับโอ้แสดงว่าสีแห้งอยู่เด้อตัวนี้5พี่น้องส่งสีแห้งอยู่ นะครับพี่น้องเนาะนะครับอันนี้ปักมาในจุดนี้พี่น้องครับส่งแห้งอยู่ขนาดแต่ว่าแอดมินขออนุญาตปักขึ้นไปที่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเบิ่งนำกันเป็นส่วนกลางแล้วกัน นะครับถ้าเป็นขอนแก่นเองอยู่ที่ 3.4 นะครับ 0.5 ในตี4แสดงว่า สุดท้ายแล้วมันที่อ่อนลงอ่อนลงเนาะพี่น้องลักษณะของการเกิดฝนนี่ครับพี่น้องถ้ากระจายออกมาแบบกว้างๆสิครับมันก็จะเห็นขอนแก่นชุมแพนะครับลมสักเห็นบ่ครับจุดที่ มองแอดมินอยู่นี่แถวๆนี้ครับ แถวๆตรงบ้านโคกสีดีพี่น้อง นี่เป็นอยู่กึ่งกลางพอดีเนาะถ้าโคกสีก็จะเป็นบ้านฟางเลยพี่น้องครับแถวๆนี้แอดอยู่ซึ่งตรงนี้นะครับขณะนี้ตอนนี้มีฝนตกก็คือขึ้นแบบนี้เลยครับอันนี้คือเป็นเรียลไทม์เลยครับเป็นปัจจุบันนะครับ 3.4 ก็ที่ป๊อปแปะป๊อปแปะนะครับพี่น้อง 3.4 ตอนนี้คือป๊อปแปะป๊อปแปะสังเกตจากตรงนี้นะครับวันอังคารเป็นไงพี่น้องครับมีบ่มีผู้อยู่บ่ายโมงบ่าย4โมงแรงครับ 3.3 ครับก็ที่ป๊อปแปะป๊อปแปะคือกันล่ะครับ <coughs> วันพุธแล้วพี่น้องมี 1.9 โอ้ทรงอ่อนๆอยู่พี่น้อง ฝนบ่หนาแน่นเด้อนะครับ ใส่คำนี้แล้วกันว่าบ่ค่อยหนาแน่นปานใดพี่น้องครับทีนี้เราก็มาเบิ่งยาวๆกันไปเลยครับพี่น้องครับ เนาะ ไปกันเลยเนาะเอ้าพี่น้องเดี๋ยว เห็นหม่องนี้สีแดงๆขออนุญาตซูมอินเข้าไปเบิ่งจักหน่อยเนาะบ้านโพนคอง บ้านดงทรายครับ บ้านกุดแคน โซนนี้มันอยู่หม่องใดพี่น้องครับโซนนี้ อยู่แถวหนองคายเนาะพี่น้องหนองคายที่อยู่นี่เนาะอยู่ช่วงช่องนี้เห็นบ่เพิ่นทาบ่จังซี่แม่นบ่หนองคายนี่ครับคำว่าหนองคายอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้ก็เขตหนองคายเด้อพี่น้อง เขตหนองคายที่จะติดกับ โซนใดพี่น้องครับ ถ้าออกจากมานี่หนองคายขึ้นบอกว่าทางนี้ก็นครพนมแม่นบ่พี่น้องเดี๋ยวนครพนมอยู่หม้องใดพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อแอดมินปักหมุดเบิ่งก่อนอ๋อโซนนี้นะครับถ้านครพนมมันอยู่ไกลอยู่นะครับแสดงว่าหนองคายมานี่ก็จะเป็น แอดมินก็ลืมหมดแล้วเด้แต่ละจังหวัดอยู่ในโซนนี้แหม นะครับ หนองคายนครพนม แถวนี้หม้องใดพี่น้องถ้าอุดรก็ฮู้อยู่มันอยู่ใกล้ๆขอนแก่นเฮานี่ล่ะ นี่อุดร หนองคาย นครพนมนะครับมุกดาหารก็ไต่ลงมาอีกพี่น้องพี่ ทางพี่เอ้าเราหม้องนี้จังหวัดใดล่ะ นั่นเห็นบ่ล่ะบ่ได้อันนั้นโดนก็ลืมๆเลยพี่น้องครับบ่ค่อย ได้เบิ่งจังหวัดอยู่แถวนี้เอาบ่เป็นหยังพี่น้องครับแถวนครพนมแถว หนองคายเนาะพี่น้องครับตรงบ้านทาบอมันบ่พี่น้องบ้านโพนคองนะครับ บ้านแค้นเมือง บ้านกุดแค้นพี่น้องครับตรงนี้ถ้าแถวนี้ฝนตกแห้งในช่วงนี้เนาะ ช่วงที่แอดมินเว้าอยู่นี่แหละครับก็คือตีหนึ่งเพราะแอดมินถ้าได้กดเดินทางเลยพี่น้องครับ มาบัดนี้เรามาเบิ่งนำกันว่าแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยเป็นจังใดครับพี่น้องครับไปกันเลยครับตอนนี้อยู่ที่พิษณุโลกกำลังเกิดฝนนะครับอยู่ขอนแก่นกับพ่อลินๆนะครับแต่ถ้าออกไปทางเวียงจันทน์นี่ตกแห้งนะแท้พี่น้องครับนี่ส้นที่แอดมินบอกเมื่อกี้นี่ครับก็คือทางบ้านกุดแค้นนะครับ ที่ติดกับใกล้ๆเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้าเป็นโซนภาคใต้เลยพี่น้องครับภาคใต้เป็นเบาบางเนาะว่าท้องฟ้าเปิดปกติถ้าภาคตะวันออกก็จะไปอยู่ช่วงแหลมพี่น้อง ช่วงแหลมก็คือแถวๆจังหวัดตราดใต้ลงมานะพี่น้องครับโอเคนะครับ แอดมินเบิ่งไว้นะครับในช่วงนี้ตีหนึ่งนะครับมีเชียงรายภาคเหนือเนาะพี่น้อง ถ้าภาคกลางเป็นท้องฟ้าเปิดปกติท้องฟ้าเปิดดีอยู่พี่น้องครับที่อาจจะมีสระแก้วนิดน้อยฝนเล่นนะครับครึมๆ ไปกันเลยพี่น้องครับตีหนึ่งครับ ตีสองครับ ตี 3ครับพี่น้องครับมันเปื่อยออกเลยพี่น้องเปื่อยออกนะครับลักษณะของลมพัดจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องแล้วก็อยู่ตรงเวียงจันทน์นี่เพิ่นก็ฝนแห้งตรงนี้ครับจากกุดแคนเนี่ยมันจะออกไปทางฝั่งโขงครับทางปากสั้นครับพี่น้องครับปากสั้นเนาะอ่านเป็นภาษาอังกฤษว่าปากสั้นก็โซนเดียวกันครับ เวียงจันทน์นะพี่น้องครับ แถวๆนั้นนะครับในช่วงนี้ตี 3ครับยังบ่มี เมฆกลุ่มใหญ่นะครับยังเป็นเมฆเบาบางนะครับอยู่ในพื้นที่ พิโลกนะครับ ตราดนะพี่น้องครับถ้าภาคตะวันออกก็เป็นจังหวัดตราดถ้าส่วนภาคเหนือก็ที่อยู่แถวๆพิษณุโลกขึ้นไปทางไหนพี่น้องไปทางอุตรดิตถ์ครับกึ่งกลาง จะมีฝนลิ่นๆคือจังขอนแก่นนี่นะตอนนี้น่าจะออกไปในช่วงตี 3ตี 4ตี 5นะพี่น้องครับ เป็นแบบลิ่นๆนะครับ6โมง7โมงเช้า8โมงครับพี่น้องครับ9โมง9โมงก็เปิดออกเรื่อยๆครับ แต่เหมือนจะมี ในภาคตะวันออกเหมือนจะมีฝนกลุ่มใหม่เกิดอยู่ที่จันทบุรีด้วยพี่น้องครับอาจจะตกอยู่ประมาณ น้อยนึงครับบ่ถึงขนาดหนักแล้วก็ท้องผาภูมิเองครับมีฝนชุดใหม่เข้ามานะครับจาก เขาเรียกว่ามาจากทางแผ่นดินไอ้ทางไอ้มหาไอ้ทะเลเนาะทางฝั่งของเมียนมาเด้อพี่น้องครับเขาทางทวายแล้วก็สอดมาทางท้องผาภูมิในช่วง8โมงเช้าครับของวันจันทร์ที่11เด้อพี่น้องครับ9โมงเป็นไงครับ10โมง11โมง เมฆชุดนี้เด้อพี่น้องมันเคลื่อนเข้ามาทางไทยทางท้องผาภูมิแล้วก็ หายไปในช่วงเที่ยงแต่ว่าเมฆชุดใหม่นะครับที่เกิดขึ้นทางเชียงใหม่ ทางพิษณุโลกนะครับคล้อยลงมาแล้วก็ มาช่วง เข้ามานี่ครับจากภาคเหนือคอยลงมาทางภาคกลางเด้อพี่น้องครับแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือเองก็เริ่มมีเมฆก่อโตนะครับอยู่ในโซนไหนพี่น้องครับโซนโพชัยพี่น้องครับมุกดาหารนะครับ กำลังสิเข้ามาทางอุบลเนาะภาคใต้พี่น้องท้องฟ้าเปิดปกติครับบ่ถือว่ามีฝนแบบรุนแรงเนาะพี่น้องครับบ่มีเลยล่ะก็ว่าได้เพราะว่าภาคอื่นเขามีนะครับภาคเหนือก็ที่มีฝนปกคลุมอยู่ประมาณสัก 80% ครับถ้าเป็นภาคอีสานก็ที่มีฝนปกคลุมอยู่ประมาณ 80% ไอ้ 75% แล้วกันพี่น้องครับเพราะว่าทางสุรินทร์ทางหยังเพิ่นบ่มีครับพี่น้องทางอุดรก็ยังบ่มีในช่วงไหนครับเที่ยงของวันจันทร์ที่11ครับทางภาคกลางก็สัก 40-50% เนาะพี่น้องครับ30แล้วกันเพราะว่ามีแค่พระนครศรีอยุธยาที่ส่งคือกรุงเทพมหานครนี่ท้องฟ้าโล่งในช่วงเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับทางภาคตะวันออกก็เริ่มเปิดออกแล้วครับถ้าทางภาคใต้ก็ที่มีทางท้องผาภูมิ สวนผึ้งนะครับลงมานะครับถ้า ตะวันตกโทษทีพี่น้องครับ ตะวันตกก็คือทางท้องผาภูมิแล้วก็สวนผึ้งเนาะพี่น้องครับถ้าทางภาคใต้หัวหินประจวบลงมานี่ครับบางสะพานหน่อย เกาะ2นะครับตะกั่วป่าแล้วก็ภูเก็ตลงมานี่บ่มีครับเป็นเงียบๆครับบ่มีฝนเด้อพี่น้องเด้อแอดมินขออนุญาตเบิ่งต่อไปเรื่อยๆในช่วง บ่ายโมงครับพี่น้องครับ บ่าย 2พี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นความ เห็นกลุ่มเมฆที่มันเกิดบ่ แถว พิษณุโลกนะครับในช่วงบ่าย 2ของวันจันทร์แห้งเด้อพี่น้องแถวนี้แห้งนะครับอุตรดิตถ์นะครับพี่น้องอุตรดิตถ์ครับพิษณุโลกนะพี่น้องครับรับไปครับพิจิตรรับไปพี่น้องเนาะนะครับรับไปนำกันเพชรบูรณ์รับไปหล่มสัก รับไปน้ำเงินพี่น้องเนาะนะครับลงมาอีกข้างล่างก็ยังมีเลยพี่น้องนี่อีก2จังหวัดแอดมิน หนองไผ่แล้วก็วิเชียรบุรีพี่น้องครับแต่เมฆ มันบ่ได้เกิดอยู่หม่องเดียวเด้อพี่น้องมันย้ายมันหยับ มันเคลื่อนที่นะพี่น้อง สังเกตว่าพี่น้องจากบ่าย 2ครับบ่าย 3มันเคลื่อนที่ขึ้นมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับเคลื่อนจะไปทางเวียงจันทน์นะครับในช่วง4โมง5โมง6โมงครับพี่น้องครับ6โมง เอาแอดมินก็เริ่มปักหมุดเจ้าของอยากเบิ้งพี่น้องครับเมฆชุดนี้ฮอตแอดมินหลายหน่อยสมัยเดี๋ยวมาลุ้นกันนิดนึงเนาะแอดมินปักหมุดที่ดอนม่งนะครับถ้าเกิดกะมันก็ต้องวิ่งผ่าน ธงที่แอดมินปักไว้พี่น้องครับ นี่ขออนุญาตย้อนความขึ้นมานิดนึงนะพี่น้องในช่วงบ่าย 3ย้อนความมาตอนบ่ายโมงครับพี่น้องครับเริ่มได้เลยนะลิ้นปอแปะปอแปะลักษณะนี้คือลิ้นเนี่ยพี่น้องครับ นี่มีสีขาวๆจุดๆแล้วก็สีเขียวๆนะครับภาคใต้ยังไม่มีอย่างเลยพี่น้อง ขันยังไม่มีอย่างแอดมินก็ขออนุญาตผ่านพี่น้องเฮาก็มาไล่กันมองมันที่มีฝนมีอย่างเนาะนะครับถ้าทางภาคเหนือเองตอนนี้ก็ขึ้นเต็มไปแล้วครับ 80-90% แล้วครับอยู่ที่ ตรงไหนนี่พี่น้องครับ ตรง โอ้ยอมก๋อยอมก๋อยแอดมินก็ลืมตัวละโซนนี้ครับฝนตกดีอยู่แล้วนะทางสร้างอมก๋อยเนาะในส่วนของเชียงใหม่เองก็มีฝนพี่น้องอุตรดิตถ์พิโลก โอ้ดึกมากแล้วก็เป็นส่งหาวนอนนะครับ พี่น้องเอ้ยเว้าไปง่วงไปพี่น้องต้องฟ้าวนิดนึงนะฟ้าวนิดนึงเดี๋ยวแอดมินสิรับกลางอากาศก่อนครับลมสักนะครับขอนแก่นตรงนี้คือลิ้นปอแปะปอแปะเด้นี่ลักษณะแบบนี้หมองที่แอดมินปักหมุดให้เจ้าของนะครับพี่น้องเนาะทางภาคใต้มีหยังบ่พี่น้องบ่มีครับเฮาก็เบิ่งกัน ขอขยายเบิ่งจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแบบ ไอ้ เขาเรียกว่าเบิ่งแบบ ซูมเอาให้เห็นเต็มพื้นที่มันก็เหมือนจังขาดๆอยู่เนาะคันที่เบิ่งข้างล่างก็บ่เห็นได้บัดนี้จังตูดเอาเนาะพี่น้องเนาะทางภาคใต้อย่าว่ากันเด้อนะครับขอนแก่นในช่วงบ่ายโมงของวันจันทร์น่ะมีครับพี่น้องบ่าย 2ครับพี่น้องครับบ่าย 3ครับเฉียดจิตมันเฉียดเด้พี่น้องมองที่แอดมินปักหมุดนี่คือมองแอดมินอยู่นี่มีโอกาสถ้ามองตกมองนี่แอดมินก็ได้คือกันเด้พี่น้องครับบ่ได้จ้อยนะครับเห็นบ่พอเอาเนาะนะครับ ก็สิผ่านไปในช่วง5โมง6โมงครับทุ่มหนึ่งพี่น้องสังเกตของเจ้าของบ่พี่น้องที่ทางพิษณุโลกลมสักมาทางจังหวัดเลยมันสิมีฝนแห้งเลยพี่น้องครับ แล้วก็พูดนะตั้งแต่บ่ายโมงจนมาฮอดทุ่มหนึ่งจังไปวิ่งไปทางเวียงจันทน์นี่พี่น้องครับเช่นเดียวกันกับอุตรดิตถ์ตกโดนตัวละพี่น้องครับอุตรดิตถ์ตกโดนจักหน่อยเนาะ แม่นบ่น่าสิโดนอยู่เด้อพี่น้องขออนุญาตไล่ขึ้นมาเพราะว่าหยังว่าติตั้งแต่บ่าย 2มาเนี่ยอุตรดิตถ์ หม่องอื่นเพิ่นไปเบิดแม้แต่ว่าอุตรดิตถ์เพิ่นบ่ไปครับ ครับในช่วง6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับเคลื่อนไปแล้วครับเมฆชุดนี้นะครับเคลื่อนขึ้นทาง เวียงจันทน์นะครับแล้วก็เปยออกแล้วก็หายไปมีชุดหนึ่งอยู่ที่วนมาทางท่าแขกในช่วง5 ทุ่มเที่ยงคืนของวันอังคารพี่น้องครับนี่วนเล่นอยู่แถวริมโขงจากท่าแขกมาทางเวียงจันทน์นะครับลงมาครับแล้วก็หายไปในช่วงจนฮอดตี 5พี่น้องครับ จนฮอดตี 5 6 โมงท้องฟ้านิ่งเงียบนะครับพี่น้องครับ หลังเที่ยงคืนมาจนฮอดตี 5 โมงแล้วก็เริ่มมีนะครับพี่น้องเริ่มมีชุด เขาเรียกว่าฝนชุดใหม่เข้ามานี่เห็นว่าทางทะเลนี่ทางอินเดียพี่น้องครับฝนมันเต็มอยู่นี่พี่น้องสังเกตว่าครับนี่ เต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ที่ว่านี่ทิศเบื้องทิศทางลมก็ได้พี่น้องเบื้องทิศทางลมก็ได้นี่เห็นไหมมันดึงอากาศเข้ามายัง เมียนมานะเมียนมากะมีภูเขาหลายเนาะพี่น้องครับกะทิเจอภูเขาเนี่ยกะทิคอยอ่อนโตลงมาทางภาคเหนือตอนบนเฮากะทิตอนล่างเฮากะทิได้นิดๆหน่อยๆบางที่ก็ได้เลยได้หลายได้หน่อยต่างกันนะพี่น้องครับ มันเป็นจังซั่นนะฝนตอนนี้ในช่วง10 โมงเช้าครับคือ4 โมงเช้านะครับ วันอังคารที่12เขามาทางทวายเนาะเอ้ยเขามาทางมะริดแม่นบ่น้องทั้งเทิงนี่ไอ้ทาง บ่แม่นมะริดครับ เดี๋ยวเด้อฮอดบ่าย 2บ่าย 3เอ้าคือส่งหนาแน่นที่พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆพี่น้องครับแอดมินกำลังหลงสนกับชื่อ เมืองของทางเมียนมาอยู่เนาะนะครับเอาเป็นว่า มองมาสอดมาทางบ้านเฮาโลดก็คือทางแม่สอดท้องอุ้มผางและท้องผาภูมิครับเข้าทางนี้เป็นหลักเนาะพี่น้องในช่วง7 โมงเช้าครับ8 โมงเช้าครับ9 โมงเคลื่อนมาฮอดของเฮาจนฮอด10 โมงนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพอถ้า10 โมงพอถ้าเที่ยงเขตของเฮาเองก็เริ่มมีฝนนะครับเริ่มมีเมฆคลุมบ่ว่าที่เป็นเชียงใหม่เชียงรายนะครับซึ่งภาคเหนือคลุมไปแล้ว 90% และภาคอีสานคลุมไปแล้ว 80% เนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นกรุงเทพมหานครก็ 10-20% โดยส่วนใหญ่อยู่ที่ สระแก้ว ค่อนขึ้นไปทางพระนครศรีอยุธยาครับพี่น้องครับถ้าเป็นทางอุบลมีคือกันนะพี่น้องครับพี่น้องสังเกตเอาด้วยว่ากลุ่มสีเขียวสีแดงนะครับถ้าเป็นเมฆฝนนี่ก็จะเบิ่งพี่น้องครับสีน้ำเงิน สีคราม อ่อนนะพี่น้องครับไหลมาหา7 7นี่คือสีเขียวนี่ก็เริ่มแห้งขึ้น10นี่ก็คือสีเหลืองครับ20ก็คือสีแดง30ก็คือสีแสดหรือสีม่วงนะครับพี่น้องครับถ้ายิ่งเข้มความแห้งของฝนก็ยิ่งแรงครับที่นี้มันก็ต้องอิงกับหยังไปนะอิงกับลมครับลมที่ดึงมันไปได้หลายได้หน่อยส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะในช่วงเที่ยงนะครับเริ่มเอ้าเดี๋ยวพี่น้องครับแอดมินสิได้นำเขาอยู่ในช่วงวันอังคารที่10บ่ายโมงนี่พี่น้องนี่ จัดเหมือนจะ พี่น้องแต่ว่าเบิ่งแล้วบ่น่าสิได้ดอกพี่น้องครับ สุย แอดมินใช้คำว่าสุยแล้วกันเนาะเพราะอย่างว่าที่เดี๋ยวเบิ่งว่าบ่าย 2ไปบ่พี่น้องครับบ่าย 3อ๋อบ่าย 2กับบ่าย 2นี่มันสิ drop ลงมานิดนึงเหมือนจะมาหาเฮาแล้วมันก็ตีกลับขึ้นไปพี่น้องครับแต่ว่าแห้งนี่ถือว่าแห้งครับแล้วก็ส่วนอื่นก็มีคือว่าอยู่ที่เชียงใหม่เนาะพี่น้องแล้วก็เมฆอีกกลุ่มนึงก็เคลื่อนลงมาทางล่างไปแล้วครับเคลื่อนนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันสิอวยไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้ภาคเหนือเองก็ใช้คำว่าฝนตกทั่วพื้นที่เนาะพี่น้องครับ มันง่ายจังหน่อยคันว่าฝนตกทั่วพื้นที่นี่ก็คือโอ้ยมองได้ก็ตกพี่น้องครับแต่ว่าตกอาจจะตกเลื่อมเวลากันนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับไปต่อพี่น้องบ่าย2นะครับบ่าย3พี่น้องครับ4โมงแลงครับ5โมงแลงฝนยังบ่หมดเลยพี่น้องครับยังอ่วนๆอยู่แถวขอนแก่นนะครับคอนมาทางกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่อุดรขึ้นไปทางหนองคายพี่น้องครับเป็นฝนลูกใหญ่อยู่ได้ครับสังเกตเอาเด้อในช่วงวันอังคารที่12 5โมงแลงพุ่นนี้พี่น้องครับซึ่งฝนโดยส่วนใหญ่ก็ที่อยู่ทางนครสวรรค์วิเชียรบุรีพิษณุโลกลมสักนะครับที่จะคอยมาพี่น้องก็เบิ่งว่ามันที่อวยไปทางไหนครับเอ้าพี่น้องครับทางพี่น้องภาคใต้เริ่มมีแล้วครับเริ่มมีอยู่ในช่วง วันที่12นะพี่น้องครับในช่วง5โมงนะครับมีที่นครศรีธรรมราชนะพี่น้องครับเหมือนจะมีฝนอยู่นิดนึงนะครับ เฮาขยายเบิ่งที่นี่เฮากลับมาเบิ่งต่อครับ เบิ่งต่อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เบิ่งต่อไปนะครับ กด play นะครับ19 20นะครับพี่น้อง21เห็นว่าพี่น้องมันเปิดออกเลยพี่น้อง ในช่วง3ทุ่มนี่มันเปิดออกไปแล้วครับจากที่มันมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับช่วง4-5โมงแรกนี่อยู่ในเขตขอนแก่นไปทางอุดรไปทางเวียงจันทน์แล้วก็ออกไปทาง ท่าแขกพี่น้องครับคอยลงมาทางริมโขงเนาะพี่น้องถ้าเป็นทาง เมียนมาเองนะครับเขาเพิ่นตกอยู่แล้วครับก็สิมาถือเขาเรียกว่าแนวตะเข็บชายแดนที่มี บ่ว่าสิเป็น เรื่องของภูเขาสูงนะครับที่กั้นกันอยู่เนาะก็เลยเฮ็ดให้ เขาเรียกว่าฝนที่มากอ่อนโตลงไปแต่ตอนนี้ก็มีบางๆนะพี่น้องครับไปต่อนะพี่น้องเนาะ4ทุ่มพี่น้องครับ5ทุ่มครับพี่น้องครับเริ่มบางๆออกไปแล้วครับ6ทุ่มจนฮอดวันพุธที่13ครับพี่น้องครับ คลิปนี้แอดมินก็ที่เบิ่งฮอดมื้อใดครับพี่น้อง12 10 11 12พี่น้องครับ13ก็เป็นการเบิ่งล่วงหน้าไว้จักหน่อยเนาะเพื่อแอดมิน มีมือเว้นในการเฮ็ดคลิปนะครับอาจจะบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อนะครับช่วงนี้ตี 2ของวันที่13ครับพี่น้องครับฝนยังอ่วนๆอยู่แถวท่าแขกเด้อพี่น้องครับนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นก็เปิดๆนะครับท้องฟ้าเปิดปกตินะครับอาจจะมีบ้างนะครับในส่วนภาคเหนือในช่วง9โมงครับ9นาฬิกาพี่น้องครับ3โมงเช้านะเขาเอิ้น3โมงเช้าเนาะนี่เห็นบ่ครับเริ่มสิมีบ้างนะครับอยู่ในส่วนนี้ครับส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ส่วนจังหวัด สระแก้วครับทางภาคตะวันออก ส่วนภาคอื่นบ่มีเอ้ามาเคลื่อนหมุดเจ้าของจอยพี่น้องครับมือคือแม่นเด้พี่น้อง เนาะอันอื่นหยิบบ่ถือเด้แต่หมุดตัวน้อยๆแอดมินหยิบถือมา อ่ะเอาไม้พี่น้องครับปักไม้ก็ได้ครับ ในเมื่อมันเคลื่อนเขาก็แค่ปักไม้แค่นั้นแหละครับ เอาโอเคนะครับพี่น้องครับ ขยับขึ้นมานะครับมาเบิงเอ้า อมกอยกับแม่สอดพี่น้องแดงแจ๋เลยในช่วงวันพุธ ที่13 9โมงเช้าครับพี่น้องเบิ่งว่ามันที่วิ่งเข้าไปได้ยังไงพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องครับ10โมง 11 โมงเอาโอ้เมิดจอยครับพี่น้องครับพ่ออ้อยนี่แหละหมายถึงว่านิดเดียวแต่ว่าโดยภาพรวมของวันพุธ ที่13ครับ บ่าย 2มาแล้วพี่น้องครับเริ่มก่อตัวอยู่ที่เชียงใหม่เชียงรายค่อนออกไปทางที่ติดกับ เวียดนามเพื่อนบ้านชาวลาวเนาะติดกับลาวนะครับติดกับท่าขี้เหล็กของทางขึ้นไปทางไอ้เมียนมานะพี่น้องเนาะ อีกชุดใหญ่ที่อยู่เหนือขอนแก่นขึ้นไปก็คือหนองบัวลำภูอุดรธานีนะครับ หนองคายนะครับ <coughs> นครพนมนะครับมุกดาหารลงมาทางท่าแขกพี่น้องแล้วก็อุบลราชธานีในช่วงบ่าย 2นี่ฝนหนักฝนแห้งดีแท้พี่น้องทางภาคใต้เพิ่นสิมีหลักๆเลยที่มีตูดวงอยู่ที่นครศรีธรรมราชเด้อพี่น้องโซนอื่นก็เป็นทรงสีเปิดๆเนาะพี่น้องครับเข้าใจเนาะทรงสีเปิดๆก็คือลักษณะของท้องฟ้าเปิดปกติโดยที่ เขาเรียกว่า ท้องฟ้าเปิดปกติบ่มีเมฆบ่มีหยังเอ้ยมีเมฆก็จริงแต่ว่าบ่มีฝนที่แอดมินพูดถึงเนาะนะครับ ต่อเลยพี่น้องต่อเลยนะครับ ไปฮอดบ่าย 2บ่าย 3จริงๆฮอดมื้อนี้แล้วพี่น้องครับแอดมินอยากให้เบิ่งยาวๆแล้วกันเนาะเพราะอันคลิปนี้ซัวไปฮอดมือมันจริงๆมันอาจจะเคลื่อนพี่น้องเบิ่งฝนเอาเด้อนะครับตรงไหนที่มันตรงกับเจ้าของมันแห้งมันคอยเบิ่งตามสีครับถ้าเป็นสีน้ำเงิน สีคล้ำแบบนี้ครับ ก็จะเป็นอ่อนอยู่นะครับถ้าเขียวเริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มลิ่นเริ่มตก10นี่ตกแห้งเติบนะครับแล้วก็20นี่ก็คือสีแดงสีออกเป็น ตกแห้งเลยแหละครับแห้งคักนะครับ30นี่ก็คือมีพายุหนักแล้วเนาะพี่น้องเนาะความสียิ่งเข้ม ยิ่งตกแห้งยิ่งตกเยอะแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนเกิดลมพายุนำเด้อพี่น้องเนาะให้ระมัดระวังนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็เอามาเบิ่งเป็น ไก่ล่าให้แต่ละคนนะครับบางที่อาจจะตรงกับพื้นที่ของเจ้าของแอดมินอาจจะไม่ได้เว้าถึงนะครับแล้วก็ขอบคุณ สำหรับเขาเรียกว่าสมาชิกนะครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ แล้วก็ได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์ยังก็ได้พี่น้องครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะแอดมินก็ มาเฮ็ดนี่ก็ถือว่า เบิ่งให้เจ้าของนำนะครับมีโอกาสก็แบ่งปันผู้อื่นนำเนาะพี่น้องนะครับถ้าได้รับเขาเรียกว่าถ้าได้รับผลแล้วมันเห็นว่าตรงกันถือว่าดีกะถือว่าเป็นที่ถูกใจเนาะพี่น้องเนาะสามารถกดติดตามกด Subscribe ได้ด้วยพี่น้องนะครับกดถูกใจได้ยิ่งดีนะครับสำหรับการเดินทางช่วงนี้พี่น้องโปรดระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของถนนลื่นนะครับถนนลื่นนะครับเขาเรียกว่าฝนตกเล่นๆก็ต้องปัดน้ำฝนนี่สำคัญเลยพี่น้องครับ รถ เขาเรียกว่าดอกยางตีนะครับการเดินทางไกลต้องมันตรวจเนี่ยจังหน่อยได้พี่น้องครับเพราะว่าตรงนี้ถนนลื่นแน่นอนแหละครับเพราะว่าฝนตกตลอดทั่วประเทศนะครับทั่วพื้นที่ใช่ครับทั่วพื้นที่นะครับทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับถนนที่เปียกอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ ปลอดภัยทุกการเดินทางครับพี่น้องครับสวัสดีครับ